ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Tarisland นะครับ แนะนำร้านนี้นะครับ Easy Card ถูกสะดวกปลอดภัยนะครับ ราคาถูกใช้เพียงแค่ UID และเซิร์ฟเวอร์ในการเติมเท่านั้น ปลอดภัย 100% ใครสนใจก็ add ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรง QR Code สแกนได้เลยครับผม
แค่นี้ไปกระโดดเข้าไป อ่ะกูลืมเก็บไว้ก่อนั
สวัสดีคร บยินดีต้อนรับสู่มาเดนนะครับผมวันนี้ Madenz gaming นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Tarisland กัน โอ้ยชิบหายกด skill ผิดเลยกูเอ้ยโง่จริงเลย หยาบเลยครับ <laughs> มา
ระวังตรงกลางด้วยนะอย่าหลุดเข้าไปนะคนมีสัญลักษณ์อะ
raid ใหม่นี้นะครับมาถึงเนี่ยก็แบ่งกันคนละ
คนไม่มีมาเข้าก่อนเด้ออย่าเข้าผิด
5-5 นะครับผมแล้วก็คนที่เข้าแรกเนี่ยให้เตรียมพร้อมนะครับ
บอกตัวเอง
เพราะว่าเดี๋ยว warp จะมาหลังจากที่มีตัวลูกๆมานะครับอันนี้ 4 อันนะครับ
กูนี่เหน็บแนมหัวกิ้วกูสักวันกูโดนเตะแล้วเนี่ย
4 อันก็ให้เข้าวงเขียวนะครับ ให้เข้าตัวที่มีสีเขียวก็คือตัวนู้น
ไม่ได้เตะ skill นะไปเตะตูดนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ เข้าวงเขียวแค่นี้เลยเพื่อลดไม่โดน damage นะครับ ทีนี้เดี๋ยวลูกน้องจะเกิดลูกน้องเกิดเนี่ยให้ฆ่าลูกน้องด้วย
ไปตีไป ตีตัวหนึ่งให้ตาย
อันนี้แล้วแต่เทคนิคนะครับ เทคนิคอาจจะมีอย่างเช่น
เอา
ตีตัวหนึ่งให้ตายแล้วให้แทงลากหนีอันนี้ก็ได้
เอาเรียแตกก็
นะครับ แต่ว่าต้องลากให้พ้นนะเพราะว่า
ตีบอสไป
เฮ้ย
ถ้าเกิดลูกน้องเข้าปุ๊บเนี่ย
ฝั่งนี้จะเข้าแล้วเนี่ย เดี๋ยว
เลือดเต็มนะครับ เลือดเพิ่มนะ
สวยสวยแทงสวย เฮ้ยใครไม่มีใครตีลูกเลยวะเฮ้ยตีลูกก่อนดิ
ระวังเหยียบวงวาร์ปนะครับ
ตีอยู่
คนที่ไม่มีสัญลักษณ์
เฮ้ย ไอ้ลูกหมายถึงไม่ใช่ลูกตัวนี้
ตีผมยังอยู่ครบ
ลูกตัวนี้ต้องตี
ระวังหลุดเข้าวง
โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามา
ยัง ใครลงยัง
spam damage ต่อคนที่เข้าไปข้างในเนี่ย
ยัง
ก็ต้องฆ่า mini boss ให้ทันภายใน
ปกติตีไปตีไปเล่นไป
20 วิ
เล่นไปเล่นไป
นะครับ มีอะไร burst ให้หมด ข้างนอกก็ต้องตีไปเรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมขัด skill บอสนะครับ มันจะมีหลอดสีฟ้า ถ้าขัดไม่ทันเนี่ยบอส heal เลือดเต็มเช่นกัน ก็จบเหมือนกัน
เฮ้ยไม่มีล้างเหรอไม่ต้องล้างเหรอ
เพราะว่าดันนี้เนี่ย
เอาผมบังฮะ ครับ
อยู่แล้ว
ต้องทำ damage เร็วนะครับ ถ้าข้างในตีสำเร็จ
เลือดบอลมันเหลือเยอะๆว่ะ
เราจะได้โล่สีทองแบบนี้นะครับ แปลว่าข้างในฆ่าบอสสำเร็จ แล้วก็ไข่ไม่แตก คือถ้าฆ่าไม่ทันเวลาเนี่ยไข่แตกก็จะจบ
เลขหนึ่งอยู่
แล้วเดี๋ยวข้างในจะออกมาแล้วข้างนอกต้องเข้าไปต่อ
ตรงนี้เซ็ตมาโคกลุ่มเลขหนึ่งไว้อยู่
นะครับ มันจะสลับกันทั้งหมด3 รอบ
เออมาโคได้ไหมอ่ะใครทำเป็นต้องสอนหน่อยเถอะไม่ไหวแล้ว ปวด
เพราะฉะนั้นข้างนอกเตรียมตัวเข้าด้วยนะครับ
เอ้ยลูกมาว่ะ ตีลูกเร็ว คนที่ออกมาตีลูกเร็ว
ข้างในก็ต้องเข้ามาเลยครับข้างนอกก็ต้องเข้ามาเลย
โอ้โห สวยลางนี้ไหม
อันนี้ต้อง burst ไวๆนะครับ
โอ้แล้วผมติดลากผมตายหายเนี่ย
ต้อง burst ไวๆนะครับ
เอ้าไม่มีล้างเหรอ ล้างเอามาเปล่า
ไม่มีผมไม่ได้ เกือบตายจริง
นั่นลืมบอก
ครับอันนี้ต้อง burst ไวๆนะเพราะว่ามีเวลา 20 วิ
ไม่เป็นไร แก้ได้อยู่
เดี๋ยวมันจะขึ้นบอก 20 วินะครับตอนนี้ยัง
มีโอกาสพลาดอยู่ไอ้ตาย
ได้ได้ได้
ทันอยู่ มันไม่บอกว่ารอบนี้มันจะปกติมันจะบอกนะ
ไหนวะตัวโอเคได้ไป3,000มึงอยู่ไหนวะ
ผมตายไงเมื่อกี้
อ๋อโอเคโอเคกูไม่เห็นชื่อกูเลยวะ
แล้วก็ ฆ่าเสร็จ
ไอ้เหี้ย
ให้บาทมาฮิว
นี่มันบูลลี่ชัด
ให้บาทมาฮิวนะครับ บาทมาฮิวไข่
ตกใจไงถามดูเป็นห่วงไง
ขึ้นมาโดนลากว่ะ
เพราะว่ามันจะมี3รอบ รอบที่3ที่เข้ามาเนี่ยไข่ต้องเลือดเต็ม
ๆตัวเข้านะ เหลือลูกน้องอยู่สองตัว
ถ้าพระไม่ฮิวไข่เนี่ย เราเลือดไม่เต็มรอบที่3 ก็คือแตกเช่นเดียวกันนะครับ
ช่วยตีหน่อยดีว่า
เอ้ยผม อันนี้บาทฮิวได้นะครับ บาทที่เป็น DPS อะฮิวไปทีละนิดทีละหน่อยก็ได้อยู่
เชี่ยโอ้โห
เอาวง
อ่ะ พอออกมาแล้วก็ต่อครับ ข้างในข้างนอกก็เข้าไปวนไปแบบนี้ แค่นี้เลย วนไปครับ DPS ต้องแรงนะด้านนี้ ผมว่ารอบนี้น่าจะได้อยู่ DPS แรงอยู่
ขัดยังขัดยัง
อ่านแล้วจ้า
เสียดายรอบแรกผมมาแล้วกด skill ง่ายจัดเลย
ไอ้เขาเสียงพูดจริงว่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
ข้างในเรียบร้อย
แล้วตรงนี้มันเหลี่ยม
แล้วก็เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับวนข้างในเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ข้างในเคลียร์
เดี๋ยวมันจะเข้า phase 2แล้ว phase 2นี่คือเราต้อง
เขียวเขียว
burst damage ให้ไว
เต็ม
เย้
มาแล้วครับ ผู้เฒ่าแห่งป่าไม้นะครับ เป็นบรรพบุรุษเป็นผู้กำเนิด
พักสักครู่
ดูเวลาที่ไอ้เหี้ยมันจะไปขัดเนี่ยมันมีเวลาบอกอ่ะ
ต้นไม้แต่ทำไมมันทำลายต้นไม้ทำไมวะผมก็งงอยู่
ไปลองสังเกตดู
<laughs> มาครับ รี burst นะ
มันบอกไม่มีเวลาบอก มันไม่มีเวลาบอกว่ามันจะข้างเมื่อไหร่
แข็งเลือดเต็มถ้าไม่เข้าวงเขียวตายปะ
แทงอย่าลืมแทงอย่าลืมขัดเด้อ
ไม่แน่ใจไม่เคยลอง
แล้วก็อันนี้สแปมไปครับ
พึ่งแมปพึ่งแมป
สแปมให้ไว
โอ้ยเหี้ย
สแปมให้ไวนะครับ
อย่าลืมขัดกันเด้
อย่าลืมขัดกันด้วยนะครับ
เอาขาววง
อ
วงขาวมาเข้าวงขาวด้วยครับผม เพราะว่า
ไอ้ต้นไม้ต้องตีนะไอ้ตัวดำๆเนี่ยไม่ต้องตีไอ้ต้นไม้เนี่ยต้องตีนะครับ
อยู่ ข้างนอกก็ จบนะครับ
ไม้ไหนวะ
เดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดไอ้ต้นไม้ลูกน้องมันที่เดินเข้าบอสไง
ไม้ไหนวะ
ต้นอ่อนต้นอ่อน
แล้วมาพูดตอนที่มันมีลูกน้องอื่น
ไม่ตีต้นอ่อนคุณอ่อนเองนะ
นี่ แล้วก็เข้าวงเขียว
เดี๋ยว
เขียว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 
นะครับ กิวผมกำลัง
ลูกน้อง
ลูกน้องมาก็ต้องฆ่าลูกน้องด้วยนะทุกคนอย่าลืม เพราะว่าเดี๋ยวมันเข้าแม่
เลิกตีหน่อย
แตกแล้ว
แตกแล้วกูเนี่ยแตกแล้ว
แล้วก็สแปมไปครับ
ลากไปลากไปเรื่อยๆเฮ้ยไม่ต้องมายุ่ง
ตีต้นอ่อนก่อนครับตีไอ้ต้นอ่อนก่อนครับ
โอเค
ตีบอสไป
แฮม
แล้วก็เราก็จะตีบอสไปครับ แบบนี้ spam damage ไป
ไอ้ต้นอ่อนเนี่ยเมื่อไหร่ตายวะ
วงขาววงขาววงขาว
โอ้ยวงขาววงขาวมาก็เข้าวงขาวด้วยนะ
ขาวเข้ามาก่อน
แล้วก็เดี๋ยวผมจะ burst ต่อ เดี๋ยว burst ยาแล้วก็สแปม
อัพ damage จะได้แล้วอีก4 วิ
ไปครับ
ไม่ทับใช่ไหมบาท
อย่าลืมขัดเด้ออย่าลืมขัดเด้อ
ทันไหมวะ
ผม buff แล้วนะ
คือ มันจะระเบิดตอนไหนวะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันวะ
โอกาสมาแล้วเฮียกดยาให้หมด
มันไม่เห็นขึ้นเลย
ขาดขาด
ลูกน้อง
ตีตัวฟาซิลนี่ให้หมด
อันนี้ผมทำหน้าที่ spam damage ไป
มาล้างให้เอง
ผมล้างเอง
เฮ้ยครึ่งหลอดไปครึ่งแมปเฮ้ยเฮียวิ่งผิด
โอ้โห วงเขียววงเขียว เขียว
<laughs>
โอ้โหอือหือลูกน้อง
โอ้ยเฮ้ย
ไอ้สัตว์
เข้าวงขาวต่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลู
ยาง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 
ก
เฮ้ยเฮ้ย
อัน
ยัง
วงขาววงขาววงขาว
เฮ้ย เพื่อนไม่เข้าวงขาวเลยเว้ย
อยู่ยังอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
วงขาว
ยังอยู่ยังอยู่ยัง
<laughs> ทันไหมเนี่ย แต่มันจะแตกไหมวะ ผมไม่รู้เหมือนกัน
นี่คือ burst เลย
10%
ว่า
ไม่มีวงขาวไม่หลบละรอบนี้หมดแล้ว
Starfall
หมด
บวกไปเลยเอาให้เต็มที่
burst อย่างเดียวเลย
ทันไหม ทันไหม เดี๋ยวมาดูกันว่าทันไหมครับ
มีบัฟอะไรใส่บัฟไปหมดเลย ต้องมาแล้ว
burst ผม burst เต็มที่เลย
ตีแล้วบ้างลูกไอ้เหี้ย
ตีไปเลย
ตีบอสเลย
ตี
เอ้ยแต่ลูกมา
ตีบอสเลย
เอาตีบอสตีบอส
ตีบอสตีบอสเลยตีบอสเลย
ทันไหมเนี่ย
เฮ้ยเรื่องแสน
โอ้ยลูก
แสนเดียวแสนเดียว
ลูก ลูก
1% 1% 40,000 40,000
กูขอเถอะ
โอ้โห เกือบแล้วครับ
กูขอเถอะ
เกือบแล้วครับผมเกือบแล้วครับเฮ้ยได้หน้ากากด้วยว่ะ
ฮัลโหล3,200นี่ตายเนี่ย
เกือบแล้วว่ะ
มันต้องเลือกอะไร
ใครเกม
เลือกอาวุธเหรอ
เดี๋ยวนะ
ครับต้องเลือกอาวุธ
ใช่ต้องเลือกอาวุธนะ
เลือกผิดอันไอ้สัส มันต้องเลือกอาวุธเหรอ
ทำไมถึงต้องเลือกอาวุธอ่ะผม
มันได้
677
ได้คือ damage
damage total อยู่ที่2นะครับแต่ว่า defense อยู่ที่3
แต่ไม่ได้เสื้อ
เมื่อกี้นี้ใครพูดอะขอเหอะขอเหอะขอทีเหอะ
คิดปะเหมือนกันแหละ
มันแล้วแต่คนเลือก
นี่ไม่ได้
เพราะว่า
อันนี้ไม่ได้ของเซตครับอ๋อได้ของเซต
เพราะว่ามันไอ
Elementary Focus
อีก2ชิ้นมันเป็นเซต
แล้วชุด
ใครยังขาดเซต8อ่ะใครขาดเซต8
ผมเลือกอาวุธไปแล้วอะ
ผมเลยเลือก
ประมาณนี้นะครับก็เฟส2มันจะตื่นเต้นนิดนึงนะ
อาทิตย์หน้ายังไงมันก็ครบทุกคนอยู่แล้วครับ
ใช่ใช่อนาคตมันก็ครบทุกคนแหละจริงๆ
ไม่หมายถึงอาทิตย์หน้ามันก็ครบทุกคนอยู่แล้วแต่ว่า
ที่มันพันด้วยผมก็เลยเอาอาวุธมาก่อนเซตผมมาขาดชิ้นหนึ่งเหมือนกัน
ครบแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกดอะไรก็ได้เหมือนกันกดเถอะ
เลท
ชุดเซตคืออาทิตย์หน้าใช่ไหมถ้าจะครบเนี่ย
ไม่มันจริงๆมันครบนานแล้วครับมันจะครบอ่ะน่าจะครบประมาณอาทิตย์นี้แหละ
ให้ตีก็คุยกันเลย
แต่ว่าผมก็ลืมลงนะ
combo ไอ้ได้ buff สวยด้วยว่ะ combo กับ INT
ใช่เหรอ 24,000แล้วเหรอ
เฮ้ยทำไมตอนจบทำไม damage กูมาอยู่ท้ายสุดวะสัตว์
damage ก็ถือว่าโอเคนะครับเมื่อกี้
ใจ
เดี๋ยวผมขอออกก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเสียงดัง
เมื่อกี้นี้ใครตะโกนขอที่เถอะขอที่เธอเนี่ย
ลงแล้ว
โอ้สมาธิ
มันต้องดึงแบบดีวะแต่ชนะอยู่แล้ว
ลนเนี่ยลน
ไม่มีลนหรอก
เดี๋ยวขอบคุณคนแบกด้วยฮะ
เฮ้ยผมไม่เป็นไรไม่ต้องขอบคุณผมไม่เป็นไรไม่ต้องขอบคุณผมครับไม่ต้องขอบคุณผมไม่เป็นไร
เกี่ยวผมตลก
เกรงใจ
อะไรมันคือ quest เสื่อมสภาพ70คืออะไร
ผมพอแล้วแต่ดูดิเอ้ยจริงๆมันมีค่าความสำเร็จเลยด้วยนะแต่ผมพอแล้ว
ม่วงถึง70ป่ะ
ใช่ใช่
ไอ้ stack อะ
ผมขอออก Discord ก่อน อ่ะประมาณนี้นะครับทุกคนก็วิธีเล่นนะครับไม่ยากเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังอีกรอบนึงคือเริ่มดันเริ่ม raid มาเนี่ยให้ไปคุยกับ3ตัวมันจะมีหมาป่านกอะไรพวกนั้นนะคุยให้หมดเพื่อที่จะได้ buff ทีม ทีนี้ให้หาอาหาร buff ด้วยเพราะมันต้อง burst ให้ทันนะ phase 2อะไม่รู้เหมือนกันนะมันจะมีตอนที่มันระเบิดแตกว่ะผมไม่ชัวร์ว่ามันมีเวลาหรือเปล่าแต่ให้ดีก็คือรีบ burst ให้ค่าให้ไวที่สุดนะครับ phase 2 phase แรกไม่มีอะไรมากก็คือแบ่งทีมเป็น2-2นะครับแล้วแต่ว่าจะแบ่งซ้ายขวาหรือจะแบ่งสายสายรักอะไรอย่างงี้จัดกันให้ดีว่าใครเข้าก่อนเข้าหลังมันต้องสลับกันเข้าไปตีไอตัวบอสแล้วก็รักษาหัวใจนะครับ ตีบอสข้างในเสร็จแล้วอย่าลืมฮิวหัวใจด้วยเพราะว่ารอบที่3เนี่ยต้องฮิวหัวใจให้เต็ม ถ้าไม่เต็มก็คือแตกเหมือนกัน นะครับอ่ะทีนี้ข้างนอกเนี่ยไม่มีอะไรข้างนอกตอนตีบอสก็คือหลบ skill 4ตัวให้เข้าวงเขียวนะครับแล้วก็หลบ skill แดงแล้วก็หลบพื้นเขียว นะครับแล้วก็ขัด skill บอสขัด skill บอสมันจะขึ้นหลอดสีฟ้านะครับเอา skill ขัดมาด้วยแนะนำให้แทงเอามานะครับ DPS เข้ามาเผื่อ แล้วก็ไอ้ลูกน้องที่เป็นต้นไม้ตัวจิ๋วๆมาเนี่ยให้รีบฆ่าด้วยเพราะว่าถ้ามันวิ่งเข้าบอสเนี่ยบอสจะฮิว นะครับประมาณนี้พอจบ 3 รอบที่สลับเข้าไปตีเสร็จแล้วไข่มันจะเลือดเต็มนะครับบอสก็จะเข้าสู่ phase 2 phase 2ไม่มีอะไรเลยนะครับมีแค่ barrier สีขาวให้ถ้าเห็น barrier ขาวปุ๊บให้เข้า barrier ขาวไปเลยแล้วก็ heal แล้วก็ตีกันในนั้น ทำ damage ให้ไวที่สุด นะครับผมแล้วก็ต้นไม้มาก็ตีต้นไม้เหมือนเดิมอันนี้ไม่มีอะไร burst damage แล้วก็เข้า barrier แค่นี้เลยนะครับ phase 2ที่เหลือเหมือนเดิม ทีนี้ DPS เนี่ยจะให้แรงเหมือนอย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ DPS ผมอันดับ 3 นะ ก็กดผิดไปหลายหลายปุ่มอยู่ แต่ว่าก็แนะนำให้ทุกคนทำ damage มาเยอะๆ แบบเมื่อกี้จะดีนะครับ แล้วก็ให้ซื้อยา DPS ด้วย มันคือยานี้นะครับ นี่ ยา Intermediate Burst มันเป็นยา Burst นะ นอกเหนือจากยา combo มันจะมียา combo 1อันก็คือนี้ สายบาทนะ แล้วก็ยา Burst 1อัน ยาเนี้ยใช้ได้ 30 นาที ยานี้กดได้ทุกๆ 10 วินาที นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ ทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะต้องไปแล้วแหละนะครับ ถ้าใครมีอะไรก็ฝากนำกันด้วยผิดไรขออภัยด้วยครับ ขอบคุณทุกคนมาก สวัสดีครับ